ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะมื้อนี้ ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน บัดนี้ก็ หมดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิเหลือแต่ตอฟางบ้านเฮา ทุ่งรวงทองก็หายไปแล้วจ้า เหลือตั้งแต่ บ้านเฮาสิมาหากิน หาขุดปูหาขัวหอย ธรรมชาติบ้านเฮา หากินแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปไสบ่มีทุ่งรวงทองแล้วจ้าบัดนี้ มีแต่ตอเฟียงข้าวเนาะ ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะเกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายสินสิพามาขัวหอยมื้อนี้ มานำหมู่ สงสัยเพิ่นสิได้หลายแล้วล่ะแต่ยายสินนั่นก็ออกมา เป็นจังได๋พ่อยัก พ่อไปพ่อยักมองไป มันมีหน้าตุ่มมี แม่เลี้ยนแม่เพ็งมาคือเก่านั่นล่ะค่ะซุ่มเก่าหากินซุ่มเก่านี่ล่ะ ซุ่มเคยมานี่ล่ะ อายุก็ยังยืนอยู่บ่ทันได้มีผู้ใดเสียชีวิต <laughs> พี่กายกับคณะนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวยายสินสิพาลงไปขัวบ่หอยบัดนี้ไปเบิ่งแม่มวลกับแม่เพี้ยนดูคือสิพ่อมองแล้วเบิ่งซ่อง เห็นขัวเอาขัวเอาแล้ว มาอ่อนซ่อนแท้บักหอยตกงวกติหมองนี่
จ้า
นี่อีพ่อแม่ข่อย ป้าดที่เธอปื๊ดทอดหน่วยใหญ่
คือยังไม่กับครูเนี่ย้
เอ ยเปียนำมาอีกแล้วนำมาอีกแล้ว เฮ้ยเป็นหมองอองทองแองแทงอยู่แม่เลี้ยนเป็นได้หมานบ่นี่
หมานอยู่
นี่
แม่สิน แม่สินยังไงนี่แม่สิน
ปาดบ่ได้มีแต่ผู้อ้างโอ้ยอย่าอ้างหลายยายสินบ่ทันได้ทอหมู่ได้ดิ สิโอ้พ่อแม่มวนอยู่ไกลๆหมู่บ่
แม่มวนเนี่ยครับ
คือสิพ่อเนาะมองหันเนาะ
หัวบ่หอยเนี่ย
ตกงวกบ่ตกงวกบ่
แม่มวนเป็นแม่หมานเลยค่ะ
หอยใหญ่หอยใหญ่ แม่มันเนี่ย นางเอกประจำกองข่อย มาได้คักได้แน่แต่ปูน่ะนะ
คัก พอหอย
ปาดที่โท พองหอยพองปูแล้วได้ไหมนี่ ปาดที่โทเนาะ ว่าหอยได้หลายสุคนเลยเนาะหอยนี่เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปะโท บาทเดียวได้สองหน่วยติแม่เพี้ยนแม่
แม่เอ้ย
หิ
ต้องนั่งเข้ากันแบบนี้
ปาดที่โท สาวนาก็บ่ปานพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่ง ฮอยดากแม่น้องปานว่าฮอยงูเหลือม
งูเหลือมมีพิษ
โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่ง
นั่งบ่ได้ นั่งบ่ได้ ฮอยดากกันเลย
เบิ่งฮอย
เอานั่งยองๆ
เบิ่งฮอยคืองูเหลือมนี่แหละพี่น้อง เบิ่ง ขอบตลอดหาหอยเนาะ โอ้ย หอยหน้ากำดำ หอยคือหน้ากำดำคือบักหอยนี่เนาะ มึงเนี่ย โอ้ย กินยากปานนี้ก็ยังอยากอยู่เนาะพี่น้อง มันเป็นความสุขติแม่นบ่
ค่ะ ความสุขค่ะ
ความสุขเนาะ
ความสุขของอัน
โอ้ หมานอีหลีพ่อ ปอกเอา ปอกเอาพ่อ ได้ยินดังเปาะหน่วยหนึ่งมีแฮงหลายว่านะ แม่มวนว่า อิ่มคักก็ได้กินข้าวเที่ยงว่านะว่า <laughs> ป๊าด อ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง
ค่ะแม่
สะออนแท้เด้ บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์ อยากกินปูก็ได้กินปู อยากกินหอยได้กินหอย อยากกินเนื้อย่างไปซื้อเอาตลาดพะนะว่า แต่ก็บ่ค่อยอยากดอกค่ะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้หน้านี่หน้าหอยกับปูเนาะ
เนื้อย่างก็บ่อยากดอกจ้า เคยกินปีใหม่พุ้นล่ะค่ะ กินแต่ยามเทศกาลนะคะ
นาเพิ่นนี่บ่ได้ไถฮุดเลยเหรอเนาะนี่เนาะ นาเพิ่นนี่ เอาแม่กัน ไอ้เพิ่งมาได้บ่เจ้าได้บ่
ได้บ่
ปาดโธ่ สีเสียแม่โพดแท้แม่เอ้ย จ้าเลยเนาะ โอ้ ได้แน่สุคนเนาะ ปาดโธ่ เสียงคู่ดังออแดดออแดดเลยเนาะ นี่ โอ้ มีแต่หน่วยงามๆเนาะ บักหอยนำน้ำบ่อึด แต่ว่าอยาก
ว่าได้บักหอยนำหมู่ หัวแก้วก็ได้นำหมู่
เฮ้ย อันซ้อนเนาะ
เอารุ่นหมู่กับเสียรุ่นหมู่
พี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านเฮาเป็นจั่งซี้แหละ ปีกายนี่ก็พ้อ ปีหน้าเฮาก็สิพ้อกันอีกเนาะ ชีวิตยังยืนยาวเนาะ
ต้องห่วงเด้อ
พวกเราบ่ค่อยนี่ลูกไก่สอน
ปาดโธ่ แม่เลี้ยนไม่ได้ทอดจากของนี่ไว้เนาะ อ้วนก็อ้วนแท้นี่แหม
อ้วนซ้ำเจ้าของละ
โอ้ย อ้วนซ้ำเจ้าของเขานะ อันซ้อนเดี๋ยววันนี้ นี่ โอ้ สองคนสามคนนี่คือสิพ้อคักแท้เนาะนี่เนาะ
พ้ออยู่จ้า
นี่
พ่อมองมาหอยขอนจ้า
ปาดติโธ่ เอ๊ะ ปาด อนุพิษพ่อมองติ จ้า ไปดูหน่วยใหญ่บ่ หน่วยใหญ่บ่ หน่วยบักหอยน่ะแม่
ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้า
ปาดโธ่ ว่า น้าตุ่มอะ น้าตุ่มได้บักใหญ่เลย โอ้ เอากระต่ามาใส่เลยตอนนี้
เอากระต่าแล้วมันจะเขาว่า
โอ้ ซ้ำไปเก็บเห็ดเลยเนาะ ปาดโธ่ น้าตุ่มคือได้ คือหมานแท้นี่ เฮ้ย ปาดโธ่ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ล่ะ คันพูดถึง
แม่สิน
โอ้
ขัวได้ด้วยนี่ด้วย
นั่นหนู
แม่สิน
อีพ่อแม่กัน
เออ พวกนี้
เอ้ย ที่เถอะ นี่ ปาด นี่
อันนี้มันลูกมัน
ลูกมันเก่าเลยเด้อ มาจังได๋คือมาพ้อหม่องทีนี่แหม
เออ ผมก็มาพ้อหม่องค่ะ
พ้อหม่อง
มานะแม่ตุ่มดอก เห็นแม่ตุ่มขัว
อ๋อ นั่นน่ะ เสียงปุ๊กอีกแล้วนั่น ปุ๊กอีกแล้ว
มองได้เมื่อวานละจ้า นี่ก็ได้
ปาด ที่โต ใส่ผักแกนขมนำบ่นี่
ใส่อยู่จ้า
มันค่อยสิแซ่บเนาะ
มันค่อยแซ่บ ใส่ปูนำจ้าจ้า
ปาดโต สองกะต่านี่แหม คุหนึ่งกับกะต่าหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ น้าตุ่มได้อีกแล้ว โอ้ หน่วยใหญ่บ่
ค่ะ
โอ้ หน่วยใหญ่คักเนาะ สิ อันนี้คือโศกแท้ เอ้า คือเสียงหนาๆ คือโปกเล็กโปกเล็กแท้เนาะทางนั้น
โปกเล็กหยัง
ฮะ
โปกเล็กเนาะ
พ้อบ่
นี่กะเน่า นี่กะเน่า
เอ๊ะ เสียดูหน่วยกำอยู่นั่นแหม
เอ้ยนั่น
เฮ้ย เอ้า พวกปาดโต โอ้ย หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่เนาะ ปาดที่โต แน่ จะเว้าไปแม่ล่ะนะตูมอะ จะเว้าไปทั่วทีป โอ้ มาพ้อหม่องอีหลีตัวนี้แม่ สองคนนี่แม่ จะนั่งแกบหลายเด้อนี่เด้อ โอ้ เบิ่งหน้าหนูผิดกับหน้าตุ่มนู่นล่ะ โอ้ อี พ้อเอา พ้อเอาแต่อ่อนซ้อนแต่สองคนนี่แม่
ค่อยขุดค่อยไงมันสิได้ตอนค่ำดอก
เอ้ย ค่อยขุดค่อยไงสิได้ตอนค่ำพะนะ ตุ่มว่า เอากะต่าพุ้นเด้พี่น้องมาใส่นั่น โซ่ฮอดเที่ยงนี่คือสิได้คักอยู่ เพื่อหน่วยบักใหญ่เลยแล้วได้ หน่วยบักใหญ่เลย นั่น เอาคือพ้อนำแท้
อันนี้ลูกมัน
เออ ลูกมันก็เอาไปเป็นหมู่กันกับแม่มันนั่นละ โอ้ บักหอยแม่ อ้าว มันก็เป็นหมองอองทองแทงดีแท้ เฮ้ย แต่ตัวซ้ำซื้อเลขกันโลดอะ น้าตุ่มกับน้าหนูพิษเนี่ย มาพ้อหมอง แต่ดูน้าตุ่มก็ได้กำมากำมา แต่ดูแบมือดู ปาดโท บาทนี้ได้สามหมาก ปาด เฮ้ย ฮะ นั่น พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว
โอ้ย คือหน่วยหน่อยแท้
โอ้ย หน่วยหน่อยก็เอา แม่กับลูกมันเป็นหมู่กัน เออ ปาด เป็นก้อนเลยหม่องนี้แม่
เอ๊ะ ใหญ่ๆ แม่เน่าเนาะ
เจ้ากรรมนายเวร
โอ้ย เจ้ากรรมนายเวรพ้อกบ เสียดู เสียดู เสียดู
เขียดอีโง่
โอ้ย เขียดโม่ ปล่อยมันซะ
ปล่อยอยู่ เบิ่งในเปียงเลียดแตกเลียด
โอ้ย เลียดสงสารเถอะเนาะ เฮ้ย
เออ ถ้ามันเลียดแตก
เออ สินะ เออ ไอ้ตูนเถอะ
เอาหนู
ขัวไป ขัวไป ไปพ้อเขียดอีโม่เนาะพี่น้องเนาะ สะออนซ้อนแฮง โอ้ย ออนซ้อนน้าตุ่มกับน้าหนูพ้อหมองพี่น้องเอ้ย ตกงวก
สับเดี๋ยวดู
บักหอยตกงวก
เจ็บปากแห้งหลาย
หาเขามานำบ่ หาเขาเนาะ ว่าอีกแล้ว จะไปแห้งหลาย คุมนั่นจะได้ยินบ่นะ พู้น แม่มวลกับแม่น้องอยู่ไกลๆ พู้น ตกงวกคือกันล่ะ สองคนนั่นก็ได้
ตกงวกคือกัน
นี่ ออนซ้อนเนาะ
ไหนเราก็
โอ้ย โศกโศกหมานๆ เนาะมื้อนี้เนาะ ห่อเขามานำบ่เนาะนี่เนาะ
บ่ห่อจ้า
บ่ห่อติ
มันอยู่ใกล้บ้าน
อยู่ใกล้บ้านเนาะ นี่แม่ เหลียวเห็นบ้านอยู่เนาะ นี่แม่เนาะ นี่แล้วเห็นบ้านอยู่นี่หลังคาแม่หนูอยู่ใกล้ๆนี่ นี่เฮียนเราเลยบ่ฮอเข้ามา มาจอดเอาตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ <laughs> ชีวิตบ้านเฮานี่จังแม่นสมบูรณ์พูนสุขป๊าด
ว่านอนจังได
สองคนนี่แหม ปลูกเอาปลูกเอานี่แหมอ่อนซ่อนเด้อเนาะโอ้ยยายสินไปหาก่อนเด้อพี่น้อง
ไปเฝ้าไปหามันสิบ่ทันหมู่
สิบ่ได้คือหมู่
สิบ่พอหมอง
ผัวสิหายเนาะ
หัวสิให้
ผัวสิให้แม่ทิน
ป๊า ดได้เครื่อง
บ่แล้วแล้วไงค่าทายจะ
ผัวสิบ่อิ่ม
ได้เครื่องคู่ได้เครื่องคู่
ผัวสิบ่อิ่ม
ค่าในจะสุด
โอ้ยค่าอะไรตั้งแต่สดค่าไทยแต่คลิปเพิ่นน่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ได้คลิป
เฮาบ่เอาปูเลยตอนนี้เฮาเอาแต่หอยติมื้อนี้
เอาอยู่ตัวเขาก็ไปกวนน้ำปุ่นตัว
ผู้เอาก็เอาหนูเขาบ่เอาข่อยหาบอกหอยอย่างเดียว
โอ้
แม่ตุ่มมาได้หอยแล้วเนาะได้กูแล้วเนาะ
มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยแอแงะซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นพ่อบักหอยหลายโพดเดี๋ยวยายสินสิบ่ได้บักหอยซ้ำนี่ก็ได้ค่ะเด้อ
หมากว่า
สวัสดีค่ะ